สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้มี ปัญหาของปรินเตอร์นะครับ รุ่นที่ผมมาคือ3150นะครับ หรือไม่ก็ ที่เป็นลักษณะเดียวกันคือ3110นะครับ3250แล้วก็ ปัญหาก็คือ เวลากระดาษเข้านะครับมันจะปริ้นได้ปื๊ดเดียวแล้วกระดาษไม่ออกนะครับ กระดาษจะมาจ่ออยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นิ่งไปเลยนะครับไม่ออกนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับเปิดแล้วก็คือตัวนี้นะครับ ชุดเกียร์มันพัง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกียร์ตัวไหนนะครับ นะครับชุดเกียร์ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่มี2ตัว นะครับ ตัวนี้มันจะมี ตัวตรงกลางเห็นไหมครับตัวตรงกลางนะ มันจะไปล็อก ตัวนี้ให้หมุนในแต่ละครั้งนะครับทีนี้ปัญหาก็คือ ไหนนะ มองไม่ชัดรอบๆเห็นไหมครับมันจะแหว่งๆคือเฟืองมันแตกนะครับรอบเลยนะครับเห็นไหมเฟืองมันแตกรอบเลยนี่ ที่นิ้วนะครับนี่รอบๆเฟืองมันแตกหมดเลยฉะนั้น เวลาเฟืองแตกเนี่ยผมให้ดู ไหนนะภาพมันเบลอหน่อยเห็นไหมครับ นี่เลยเห็นไหมครับเฟืองแตกหมดเลย เวลาตัวล็อกตัวนี้นะครับไปลงแถวนี้ คือมันไม่ครบรอบนะครับมันก็เลยไม่ไปนะครับ มันไม่เจอ ทำให้กระดาษไม่หมุนต่อนะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเปลี่ยน ให้เปลี่ยนทั้งตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ทั้งคู่นี่ก็ประมาณ นะครับ200นะครับเต็มที่นะครับลวก ถ้าเราซื้อมาชุดนี้นะครับ นี่ วิธีการเปลี่ยนคือเปิดฝาด้านบนนะครับแล้วก็เปิดฝาด้านข้างนะครับ ถอดมอเตอร์ออกก่อน นะครับ แล้วก็ เราก็ถอดน็อต2ตัวนี้ นะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ยกนี้ออกมาชุดนี้มันก็จะออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็ถอดตัวล่างก่อน นะครับ ถอดตัวล่างก่อน แล้วถึงจะดึงชุดนี้ออกมาได้นะครับ แต่เวลาใส่นะครับ ให้ทุกคน เอาตัวนี้ใส่ ก่อนนะครับแล้วก็ มันจะมีสปริงดึงสปริงก่อนนะครับก็คือตัวนี้ นี่ใส่จากข้างนอกให้เสร็จนะครับแล้วเราก็ใส่คู่กันนะครับหลังจากนั้นก็เอาตัวนี้กลับเข้าที่เดิม แล้วก็มอเตอร์ใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบอย่างอื่นธรรมดาทั่วไปเหมือนการเปิดเครื่องซ่อมอย่างอื่นนะครับ ชุดนี้นะครับ สาเหตุทำไมถึงแตกนะครับ เพราะว่าเวลาเราปริ้นเข้าไปนะครับ กระดาษลงไปแล้ว แล้วเกิดการติดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่จะดึงกระดาษออกทางนี้นะครับโดยที่ไม่ถอดปลั๊กเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่ามอเตอร์มันก็ยังหมุนไปหน้ามันยังขับเดินหน้าอยู่นะครับ เราดึงแรงๆนะครับ เฟืองตัวนี้มันฝืนนะครับมันก็เลยทำให้เฟืองแตกนะครับ นี่ นะครับทางที่ดีเวลา กระดาษติดนะครับให้ถอดปลั๊กแล้วก็พยายามเอาออกข้างหน้าก็ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะ นี่ครับ สองคู่สองชิ้นนะครับเปลี่ยน เสร็จแล้วก็ใช้งานได้ดังเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับปรินเตอร์ที่กระดาษเข้านิดนึงแล้ว ไม่ทำการปริ้นต่อนะครับเพราะว่าเฟืองมันหมุนไม่สุดนะครับมันมีเฟืองขาดเพราะว่าตัวนี้มันแตกนะครับเขาเรียกว่าเกียร์นะครับชุดเกียร์ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่สำหรับ คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ